วันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้ ขับรถมาเฉยๆมันดับ ดับกลางคัน
โอ้ขับรถจนน้ำมันหมดอ่ะ
เอ๊ะ
ขับรถจนน้ำมันหมดเหรอ
ไหนน้ำมันอ่ะ
นี่เด้น้ำมัน
โอ้ซื้อมาหน่อยเถอะ
ขวดเดียว
ไป
นะ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่มุมนู่น
ขับรถซิ่งแล้วไม่เติมน้ำมัน
โอ้ไปตัดผมจากไหนมาวะเนี่ย
ทรงทหารเนาะ
โอ้ทรงทหารบ่
ว่าจะไปรบอยู่นี่
จะไปรบบ่
นั่นแหละ
โอ้ยังโชคดีเว้ย
ขับรถซิ่งแต่ไม่รู้จะเติม
เอ๊ะมันทำไมมันกินน้ำมันนะวะ
กินน้ำมันยังไม่ได้เติมน้ำมันเนาะ
มันบอก
ว่า
นี่อันนี้ขนาดเรา เฮ้ยกุญแจอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ไหน
เปิดนั่นแหละ
ไหนกุญแจอยู่ไหน
เฮ้ยกุญแจ อ๋อนี่เจอแล้ว ไหนดูสิ
นี่เหรอ
<laughs> มาถ่ายคลิปครับ น้ำมันหมดกลางทางเหรอ หมดในบ่อเลยเหรออันนี้ขึ้นได้กี่วันนี่
เอาไปเติมมาเต็มถังเลย
เต็มถังเลยป่ะ
ได้เต็มถังขึ้นได้นานอยู่
อ๋อไหนดูดิ โอ้100วะนี่
40 บาท
โอ้โหซื้อมา40 บาท
น้ำมันขวดเนาะ ขับรถซิ่งฝ่า เฮ้ยกุญแจโอ้ รถซิ่งไม่เติมน้ำมัน
นี่เอารถใครมาวะเนี่ย โอ้ เออ
เรียบร้อย
โอเคโอเค ไอ้คันนี้เขาบอกว่าเป็นแสนบอกแซม
ถูกแล้ว
ฮะ
เป็นแสนละมั้ง
เป็นแสนบอก ถึงไหม
ก็ขับแต่
อ๋อขับแต่นี้ก็พอบอก
แล้วก็พอแล้วคันละ5,000
อันนี้อะไร CPX บอก
PCX
PCX PCX กี่แรงวะเนี่ย
150
150อันนี้แหละ
125
125โอเคโอเค thank you thank you ไป
ขับเลยแบบนี้ก็พอแล้ว
เออไปกลับบ้าน ไปทางนี้เลยเนี่ย ทางมันง่ายกว่าเออ โอเคโอเค โอ้ น้ำมันหมดครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันต่อเลย มาดูเจ้าโกเบโก้ โอ้ ฝั่งโน้นจะใช้ไม้จิ้มฟันครับ จิ้มอย่างเดียว ถนนก็จะกว้างขึ้นครับ เนี่ยเขาใส่ดินถึงตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาดินแข็งๆมาใส่อีก เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวดูความแม่นยำของเคสกัน เอื้อ สระลูกนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายทำจนกว่าจะจบเป็นรูปร่างของสระนะ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ แต่สเปคไม่ต้องพูดถึงได้อยู่แล้ว 100% ฟืดฟาด